สวัสดีครับคุณยาย คุณยายจำผมได้ใช่ไหมครับ
ทำไมฉันจะจำไม่ได้ ในชาลี
ชานนท์ครับ
โอ้โห ขนาดจำได้นะเนี่ย
เอ้า สวัสดีชิคเก้น
สวัสดีคุณชาลี เอ้ย คุณชานนท์แหมเกือบจะอัลไซเมอร์ไปอีกคนซะแล้วสิ
คุณยายเอาเด็กที่ไหนมาเลี้ยงอะครับ
มันเรื่องของฉันฮันนี่ล่ะ
ฮันนี่ไม่มานะครับ แกกลัวจะร้องไห้
ร้องไห้ทำไมล่ะจ๊ะ คุณยายหนังเหนียวจะแย่ ไม่มีตายง่ายๆหรอกเงือกเงือกเงือก
ชิคเก้น
สวัสดีค่ะคุณทวด
เอ้ย คุณยาย
อ๋อ คุณทวดไม่อยากแก่ งั้นเรียกคุณยายก็ได้ค่ะ คุณยายทาฮิรา
โรซี่
อย่างเจ้มาดูสิเร็ว
รักของยาย ไหนไหนไหนหมายคุณยายกอดหน่อยสิ
อย่างเจ้อย่างเจ้นอนอยู่ในลูก
โรซี่ดอกกุหลาบน้อยๆของยายอืมอืมอืมชื่นใจจริงๆเลย
น้องเจอวันที่หนูถ่ายอยู่ใช่ป่ะเนี่ยอ่าน้องเจอใช่ป่ะแม่ก็ยืนดูหนูอยู่ข้างนอก
นั่นลูกคุณทวดอึ๊ะนั่นลูกคุณยายเหรอคะ
ไม่ใช่ลูก
ว่าแล้วแก่ขนาดนี้จะมีลูกแดงๆได้ยังไง
เออ
ว่าแล้วแก่ขนาดนี้
อืมเออคือ
ลูกแดงๆมายังไงเหรอ
เอ่อโรซี่ไม่ต้องพูดตรงขนาดนั้นก็ได้ลูก
น่ารักจังเลย ขอโรซี่เป็นคนเลี้ยงน้องได้ไหมคะ
แต่โรซี่จะต้องเป็นผู้ช่วยยายนะ
เย้โรซี่จะมีน้องแล้ว โรซี่จะเลี้ยงน้องให้สนุกไปเลย
นะไอ้ไอ้เจ๊
โอลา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 โอลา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 ได้หมด。